ไม่มีตรงกลาง ไม่มีตรงกลาง วันนี้ไฟแรงมากนะครับผมขอบคุณไฟที่มอบให้กับกัน นภัทรนะฮะก็ หัวเราะคืออะไรครับ นี่ผมขาวขึ้นแล้วนะ เคยดูผมประกวดตอน The star ปี 6ป่ะครับ ตอนนี้เป็นไงบ้าง หล่อขึ้นนะครับขอบคุณมาก นะครับนี่มีแฟนคลับของ น้องคิมมาด้วยนะครับผม ตอนนี้ที่หมากไปญี่ปุ่นเนาะ อยากรู้ว่าเขาคิดถึงกันไหมเวลาเขา <laughs> ไม่คือผมจะบอกว่าอย่างผมเองก็คิดถึงแฟนคลับไงเวลาที่เราแบบ ไม่ได้เจอเขานานๆอะไรเงี้ยมันจะคิดถึงกัน นะครับ เหมือนกันน่ะเวลาเราทำอะไรเราจะแบบตัวติดกันตลอดนะครับเดินไปไหนนี่ถ้าเข้าห้องน้ำตามได้เขาเข้ามาแล้วนะฮะ ทุกวันนี้นะฮะแต่ว่าเขาเป็นเพศหญิงไงนะครับทุกวันนี้ก็พยายามไปแปลงเพศเป็นเพศชายอยู่ เพื่อจะพยายามเข้าห้องน้ำเพศชายให้ได้นะครับผม ก็ดีใจครับวันนี้มาร่วมงานนะครับผมลอรีเอะนะครับ Super Gentle Plus นะครับผมก็เป็นงานที่เปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่คนสวยของเรานั่นเองนะครับผมสวยมากๆก็ติดตามละครอยู่ นะครับเล่นดีมากเขาจะเป็นคนที่เสียงเวลาพูดจะแบบน่ารักเนอะสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เมื่อกี้นี้ส่ง love มาให้นี่เขินมากเลยอ่ะ นะครับ นี่แค่ส่งแค่นิ้วแค่นี้มานะ นี่ถ้าเกิดว่าเขาส่งอย่างอื่นให้กับคนที่เขารักนี่โอ้ยตายเลย นะเอาละแล้วก็มาถึง